จะถ่ายรูปอะไรวะเนี่ย
ไปถ่ายรูปก่อน
แอชลี่กับชนนี่
คุณว่าเหรอ
คุณว่าเหรอ
ยังใช่ไหม
อ๋อนี่นะคะแอชลี่กับชนนี่นะคะ เออ ชื่ออะไรดีอ่ะอ่ะงั้นให้แฟนคลับช่วยคิดไหมพี่อ้อม เขาชื่อแอชลี่หญิงลี่หญิงลี่
แล้วเหมือนเลย
คุณหญิง คุณหญิงลีกับชนนี่ นี่นะคะนี่คุณวานนะคะเจ้าของเวที Miss Global ของเราหญิงลีกับชนนี่ นี่นะคะ ภาพนี้ประกบเลย ที พี เอ็น Miss Global และวชิราวุธของเรา
แม่เด่นสุด
แม่นกหล่อมาก
เพราะว่าเสื้อ
แม่นกลงก็บอกซะหล่อมาก
อาแม่เท่เกิน ได้เลย
โอ้เขาบอกไม่ใช่ชื่อหญิงลีชื่ออัญชลี
ชลี
อัญชลีพี่อ้อมอัญชลี
เหรอโอเค
ชลีได้
นี่
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
อ่า นี่นะคะ
พี่ขอเอาลองลองเข้าไปหน่อย
โอเค this camera นะคะ
อ่าฟังกัน
Mini heart mini heart
Yeah mini heart
หนึ่งสองสาม one two three one two three
โผล่มาอ่ะเบลล่าเขาฟ้าฟ้ากับเบลล่าเข้าไปเลย
Yeah
อุ๊ยเฟรมใหญ่มาก
เฟรมใหญ่มาก ทำยังไงให้ทุกคนเห็นหมดดี
ย่อต้องมีการย่อ
ย่อ ว้าว
อ่า
ยังไงดีคะ
ชิดค่ะชิดชิดโอเค
นี่นะคะเฟรมใหญ่ Queen ที พี เอ็น แล้วก็ Queen Inter เอ่อ Miss Global นะคะ
โอเคโอเคแป๊บนึงโอเค
ต่อเลยครับ
นี่ค่ะทุกคนบอกเลยว่าสวยทุกคนจริง
เอากล้อง ที พี เอ็น ก่อนนะ
หนึ่งสองเดี๋ยวตอนนี้รถ
อ่ะขอกล้องนี้ด้วย
ๆ อ่า
หนึ่งสองสาม
สวย
นี่นะคะ
ไปเลยเข้าหมดเลยทุกคนเลย
อ่า
เข้าเร็วๆค่ะเพราะรถรอ
เข้าเลยเข้าเลยใครอยากถ่ายเข้าเลยนะใครอยากถ่ายเข้าเลย
เอาทุกคน
มามาหานี่ก่อนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามถ่ายรวมเลยค่ะไปถ่าย
อ่ะ